เอาขนมนี่ คันสิไปนานะ
ขอบใจก่อน
เออ บ่เป็นหยัง สบายดีตอนค่ำๆ พี่น้องเนาะ
ถือเอาเด้อ
แม่ฮ้างว่านั่นกะ เออ
สบายดีตอนค่ำๆ นะไปนาป้ากันเด้อ
โดย
ค่ำเลยเด้อ
โดย โดย สาวพร
ไปงัว ไปงัวเบิดเลย
นอนนาเนาะ ไป ไปหาซื้อขนม
เด้ ก็บ่กล้า เขาเลี้ยงงัวแล้วบ่มีผู้นอนนำเขา
เด็กน้อยบ่อยู่นาถ่า มาค่ำแท้ ไปค่ำไปมืดก็คิดไปค่ำเลย โดยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็บังเอิญมาพ้อสาวพรอยู่ทางร้านค้าพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ ก็ตอนนี้ก็สิได้เดินทางไปทางเฮือนสาวมาลีต่อพี่น้อง ทางไปทางเฮือนสาวมาลีพี่น้อง แต่ว่ามันก็ฤดูฝนเนาะ เพราะว่าน้ำเซาะน้ำถังมันก็สิเป็นตมแบบนี้พี่น้องเนาะ ก็รถเพิ่นก็คือสิมายากลำบากแหละเนาะ เพราะว่าทางมาลีเพิ่นก็สิสั่งเครื่องมาสร้างห้องน้ำทางเฮือนเพิ่น ทางบ้านเพิ่นเนาะ ก็ทางนี่ก็ไปยากลำบากพี่น้อง ก็คือเห็นนะพี่น้องเนาะ นี่ขี้ตมนี่เนาะ ก็ทางรถเพิ่นนี่ก็สามารถไปบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะ ก็ทางเฮือนเพิ่นนี่ก็ไกลแน่ ทางเฮือนสาวมาลี ตอนนี้ก็เพิ่นว่าอยากสร้างทำห้องน้ำเนาะ แล้วมันก็เป็นฤดูฝนเนี่ย สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ รถนี่นะมาบ่ฮอดเลยนี่เนาะ โอเคพี่น้องเนาะ ก็มาเยี่ยมมายามทางเฮือนสาวมาลีเนาะ ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตห้องน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ยังขุดหลุมบ่ทันแล้วพี่น้องเนาะ พุ้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็มาทางเฮือนสาวมาลีเพิ่น ก็สิพามาเบิ่งทางห้องน้ำเพิ่น ก็ทางเฮือนเพิ่นกับ อันนี้นะเนาะ เฮือนครัวเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ประมาณกับห้องน้ำนี่ก็สิประมาณ 3 เมตร 2 เมตรปลาย 3 เมตรเนาะ ก็ตั้งห้องน้ำขึ้นก็คือสิติดกับบ้านเลยเนาะ ตามเบิ่ง ตอนนี้ก็ยังขุดหลุมบ่ทันสำเร็จเนาะ มาแต่ไสเกาะ ไปส่องเบิ่งงัวว่าซั่นเนาะ เพิ่นเลี้ยงงัวนำพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทางบ้านทางเฮือนเพิ่นนี่ อันนี้น่ะสิเฮ็ดห้องครัวบ่มาลี เพราะว่าเสียงก็สิบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ไกลกัน <laughs> กับมาลีเพิ่นก็ปากบ่แฮงแน่ สิเฮ็ดห้องครัวแต่ยังบ่ทันแล้วเนาะ
แม่น ยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันเฮ็ด
ใช่คือว่ามีบล็อกเหลือบ่
เหลือทั้งตาราง บ่หลายน้อยหนึ่ง
ฮอดบ่ 10 ก้อน
ฮอดอยู่
อันนี้นะเป็นจั่งใดคือบ่ได้ขุดต่อห้อง อันหลุมนี่
นี่แม่เพิ่นบ่สบาย เพิ่นได้ออกไปมื้อ เอายางไปส่งแม่
แม่เป็นไข้
แม่นเพิ่นเป็นไข้เจ็บท้อง
ก็เลยโจะบ่ได้ขุดซ้ำ
แม่น
ก็เลยเจ้าน่ะอยู่เผางัวซื่อ
แม่นอยู่เลี้ยงงัวแล้วก็
ลกผือ
ลกผือตากผือ
ลกผือ ลกมื้อนี้บ่
ลกเมื่อวานนี้ แต่มื้อเช้านี่ก็เก็บเอาไปตาก
เจ้าเองก็ขุดบ่ได้บ่
ก็ขุดได้อยู่ อันนี้ก็ยังบ่ไปเบิ่งงัวนะ มื้อนั้นก็ขุดนำกันกับน้อง
ว่าสิขุดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วติ
แม่น
ไปเข้าไปห่มตารางพุ่นน่ะ <laughs> แดดเลย เพราะว่าฝนตกก็บ่แฮงเนาะ
แม่น ตกก็ตกค่อยๆ ฝนก็
ถ้าตกนั่นแหละดินสิอ่อนอยู่ มันเป็นดินแห่เนาะ
แม่น ขุดได้เฮาดินแห่
อันนี้สิเป็นเฮือนของสาวมาลีเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็หลังใหญ่อยู่ แต่ก็ยังบ่ทันสำเร็จ ก็สำมะปิเนาะ ทางตารางเฮือนเพิ่นนี่ก็ <laughs> เพราะว่าก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ ก็มีแต่เครื่องแต่ของเพิ่น โอ้ นี่บ่บล็อกนะ
แม่น
อันนี้สิเป็นอิฐบล็อกเพิ่น นี่นะ เฮือนเพิ่นก็เพิ่นก่อได้ข้างหนึ่งนี่ ได้ห้องเดียวซั่นเนาะ แต่ว่าเป็นเครื่องไม้วงกบบ่หยังก็หลายหลายเนาะ อยู่เฮือนผู้เดียวมื้อนี้
แม่น อยู่เฮือนผู้เดียวมื้อนี้
ลูกก็บ่มานำเนาะ
ลูกก็อยู่นานำแม่ น้องก็ออกไปมื้อหน้าแล้ว เอายางไปส่งให้แม่มื้อนี้
เพิ่นเป็นไข้
แม่น โทรมาว่าบ่สบาย
ช่วงนี้ ช่วงนี้มีคนเป็นไข้เลย
แม่น คนก็ไผก็เป็นไข้หลาย
แม่มินตาก็ไข้เด้ ดำนาสิแล้ว แล้วก็ไข้ เอ้า ว่ามันแดดแฮงเด้ มื้อวานสองสามมื้อคืนหลัง
แม่น แบบมันอ้าวเนาะ แดด
อ้าว บ่ายโมงเที่ยงนี่เว้ย เตรียมเลย เจ็บหัวเลย
แม่น
อันนี้แหละก็เพิ่นพักผ่อน ยังตะกร้าสองตานี่แหละ
อ๋อ ใกล้แล้วซะเนาะ
ถ้าให้เขาจ้าง ให้เขาลกกล้าออกเบิดแล้วสิดำทีเดียวบัดนี้ เพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็เป็นไข้เรื่อยได้ เพราะว่าตอนสิดำนาหั้นก็ไข้
แม่น เพราะว่าอากาศมันก็จักเป็นแนวใดเนาะ
แม่น เพิ่นไปฝึกอบรมมา ไปมื้อนั้นก็ไปซื้อกิน น้ำเย็นน้ำหยังมาก็แบบบ่สบายเลยนะ
แม่น กินน้ำเย็นแล้วก็อยากอันนั้นเนาะ
แม่นนะ
ไปก็
จักโตงัวน่ะ
สามโตอยู่เฮือน
ปล่อยไปไว้กลางบ้านนี่
ปล่อยไปนำแม่ยายเที่ยวเจาะเบิ่ง ปล่อย
มันบ่ลักออกไปท่งบ่
ก็เจาะเบิ่งนำหั้นแหละ ก็ซอมเบิ่งเจาะเบิ่งนำ
มันก็เนาะ อึดหญ้าเนาะ
แม่น มันบ่มีหญ้ากิน
คืออยากบวมทางนี้เนาะ เฮินเนาะ
เพราะว่าหมูเขามารุด
ทีแรกว่าสิขุดทางนี้บ่ ขุดทางใด
บ่ เพราะว่าทางนี้เพิ่นว่ามันเป็นเนื้อเฮือนก็เฮ็ด
เพราะว่าแม่นนะเนาะ เพราะว่าลม ยามลมมันก็สิเนี่ย มันก็บวมๆแน่เนาะทางนี้ เพราะว่าแต่ก็ทางนี้ก็เป็นข้างเฮือนครัวเนี่ย ก็เลยมาขุดทางนี้พี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นว่าหยัง วงกบบ่
แม่น มีวงกบ
ວົງກົບທີ່ວ່າຕຽມຈະກໍ່ເຮືອນນີ້ບໍ່ ແອ້ມເຮືອນນີ້?
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຕຽມໄວ້ແຕ່ດົນແຫຼະ ແຕ່ຄາວພໍ່ຍັງພຸ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ຫຼາຍປີເດ້ເນາະ.
ໄດ້ 4-5 ປີແລ້ວ ຕຽມໄວ້ ແຕ່ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍຕຽມໄວ້ແລ້ວ ເພິ່ນກໍບໍ່ສະບາຍ ເພິ່ນປ່ວຍ ເພິ່ນຫຍັງ ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດເລີຍ.
ກໍບໍ່ມີຜູ້ພາເຮັດເນາະ.
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ແຫຼະ ເປັນແນວໃດບັດນີ້ ຊິໄດ້ກໍ່ຢູ່ບໍ່ປີນີ້ເຮືອນນີ້?
ກະບໍ່ໄດ້ກໍ່ແລ້ວ ບໍ່ມີເງິນເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາເງິນ ກໍບໍ່ຈັກຄວາມຫາ ຢູ່ຊື່ໆກໍບໍ່ໄດ້ກໍ່ແລ້ວ ກໍປະໄວ້ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ກໍພັງເບິ່ງເຮັດຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຫ້ອງນ້ຳຊິແລ້ວຫຼືບໍ່ ແລ້ວຫ້ອງນ້ຳກໍໄດ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຄື່ອງກໍແພງເນາະ. ເປັນບລັອກເປັນນີ້ນີ້ກ້ອນເທົ່າໃດເນາະ ດຽວນີ້ບໍ່ແມ່ນກ້ອນລະ 4-5 ບາດພຸ້ນ ຈັກເປັນເງິນບາດກັນເນາະ.
ເປັນ ບໍ່ແມ່ນ 3000 ບໍ່ ໄດ້ຍິນ
ກໍຊິເປັນ
ເພິ່ນເວົ້າມື້ນັ້ນນະ.
3000 ນີ້ຊິເປັນຈັກບາດເດ້ ເງິນໄທມັນກໍແພງເດ້.
ກ້ອນໜຶ່ງ
ກ້ອນໜຶ່ງເປັນ 10 ບາດພຸ້ນບໍ່ຈັກ 10 ບາດ 5 ບາດ 10 ບາດພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເຮົາກໍໄລ່ບໍ່ເປັນ.
ໄລ່ບໍ່ເປັນຄືກັນ.
ອໍ ແພງແທ້ບັດນີ້ເນາະ.
ເປັນ ສອງ ກໍຖາມເພິ່ນມື້ນັ້ນ
ສອງເທົ່າເລີຍບັດນີ້ ລາຄາ. ເມື່ອກ່ອນກໍ 1,100 ບໍ່ຄື 700 ໄປຫຍັງນີ້ແຫຼະ ກໍຍັງບໍ່ເຖິງພັນ ບັດນີ້ 3000 ກ່ອນ.
ຊື້ແຕະກີ້ 800 ຊື້ແຕ່ກີ້.
ທາງເຂົາແກ່ມາສົ່ງເນາະ.
ບັດນີ້ມັນກໍແພງ ແພງຂຶ້ນຫຼາຍ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ມັນກໍຫຼາຍປີຜ່ານມາເດ້.
ບໍ່ ຄຸມື້ນີ້ມັນກໍຂຶ້ນນຳຄຸມື້ເດ້. ຂຶ້ນນຳທຸກເດືອນທຸກນັ້ນເນາະ ເພາະວ່າເປັນເຫຼັກເປັນເຄື່ອງນະ.
ແມ່ນ ມັນຫຍັງກໍຂຶ້ນ.
ເພາະວ່າທາງເຮືອນ
ມັນຫຍັງກໍແພງ ແພງ.
ທາງເຮືອນນີ້ກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດງ່າຍດອກບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຈັກຍາມໃດແຫຼະ.
ກໍທາງນ້ອງສາວໄປຫາເງິນກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເພິ່ນໄປຫາຢູ່ລາວເນາະ ໄດ້ກໍພໍໄດ້ໄປໃຊ້ເພິ່ນ ພໍເພິ່ນໄດ້ຊື້ເສື້ອຜ້າ
ໄປທຳງານພໍໄດ້ຊື້ກິນ.
ແມ່ນ.
ພໍໄດ້ໃຊ້
ພໍໄດ້ຊື້ເຄື່ອງໃຊ້ເພິ່ນ.
ບໍ່ພໍຊິໄດ້ສ້າງດອກເນາະ ເຮືອນຊານກໍມັນບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າຫາເງິນຢູ່ລາວກໍ
ແມ່ນ
ແຄ່ລ້ານປາຍເນາະ.
ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ.
ກໍພໍໄດ້ແຕ່ຊື້ກິນເພິ່ນ ແລ້ວກໍໃຊ້ເລັກນ້ອຍແຫຼະ.
ຫ້ອງນ້ຳນີ້ຂຸດໄດ້ຈັກມື້ລະ?
ເພິ່ນກຳລັງຂຸດມື້ໜຶ່ງ ມື້ສອງເພິ່ນກໍຂຸດໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຂຸດບໍ່ພໍມື້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍແຕ່ວ່າເພິ່ນ ມັນແດດມັນຫຍັງແລ້ວກໍຢຸດ.
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍຢຸດ ຄືມື້ນີ້ເພິ່ນກໍອອກໄປມື້ໜ້າ.
ແບບນີ້ແຫຼະ ເຄື່ອງນີ້ເປັນເສົານີ້ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ສັ່ງເຂົາຕິເນາະ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ສັ່ງເປັນເສົາ ສັ່ງແຕ່
ເພາະວ່າມີຫ້ອງນ້ຳໃນເພິ່ນເຮັດໃກ້ໆນີ້ກໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃສ່ເສົາເນາະ. ເພາະວ່າໃສ່ເຫຼັກໃສ່ນັ້ນກໍ່ຂັດຂຶ້ນໄປເລີຍ.
ນີ້ກໍສັ່ງແຕ່ເຫຼັກກັບທໍ່ນະ ກັບບລັອກກັບ
ສັ່ງໄປສັ່ງແລ້ວບໍ່ແຮ່ຊາຍນະ?
ໄປສັ່ງແລ້ວ ເພິ່ນເວົ້າວ່າ
ດຳນາແລ້ວ
4-5 ມື້ເພິ່ນວ່າຊິເອົາເຂົ້າໄປສົ່ງເພິ່ນວ່າ. ມື້ເຂົາມາສົ່ງເພິ່ນກໍຊິໂທຫາເພິ່ນວ່າ.
ເພາະວ່າຜູ້ຊິມາສົ່ງກໍຍັງດຳນາຢູ່.
ແມ່ນ ດຳນາແລ້ວກ່ອນເພິ່ນວ່າ.
ทางห้องน้ำกับเฮือนนี่กะ บัดเวลามุงนี่สิอัน ให้มันถึงกันกับเฮือนครัวเลยบ่ หรือว่าแนวใด เฮ็ดก่อมา
อาจสิเป็นหลังนึงต่างหาก อาจสิบ่ถึง
กะสิว่าสิอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
กะสิแปะกันอยู่
กะพอดีแบบว่าฝนตกฝนหยังกะสิแบบข้ามไปกะบ่ไกลเนาะ
แม่น บ่ไกล กะย่างข้ามไป
กะพอดีอยู่เนาะ สถานที่กะใกล้ๆ เหมาะอยู่ ทางเงินนี่กะยังบ่ได้ซื้อหยังบ่
กะมื้อนั้นเอาไปตลาดกะเบิด 2,000
<laughs>
คันไปแล้วกะ
ไปซื้อแล้วเนาะ กะยังเตรียมที่ว่าจะสั่งดินสั่งทรายแน่ ปูนกะจักสอบเท่าใดคู่มื้อนี้เนาะ
ยังบ่ได้ถามเบิ่งปูน
ลูกหนึ่งบ่แม่น 200 พุ้นจัก 100 ปลาย 100 กว่าบาทแล้วเนาะแต่เก่า
ยังบ่ได้ซื้อ ยังบ่ทันถาม
ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่เคยนั่นแหละ บ่ฮู้ราคาเนาะตอนนี้ก็ได้
แม่น ก็ทางเอาแต่แนวมันอันนั้นก่อน มาเข้ามาก่อน
เงียบเนาะอยู่ทางบ้านเนาะ
แม่น เงียบแล้วมื้อนี้
สิได้อยู่เฮือนซอยผือได้มื้อนี้ติ
แม่น อยู่เฮือนซอยผือ มื้อวานนี่ก็อยู่เฮือนลกผือ แล้วก็มื้อนี้ก็อยู่ตากให้มันแห้งก่อน
กะว่างๆนี่ก็สิไปขุดห้องน้ำบ่
แม่น
ขุดเองนะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้อาจสิบ่ได้ขุด มื้อนี้ว่าสิตากผือ แล้วก็ไปเบิ่งงัวนำ
ก็คือบ่แดดปานใดเนาะ
มื้อน้องอยู่พุ้นน่ะ ขุดนำกันกับน้อง
ขุดกะสิเอาจักท่อก็
เห็นแม่เพิ่นว่าสิเอาหกท่อ แต่ว่าเขาก็แนะนำมาว่าให้เอาเจ็ดท่อ ถ้าใส่หกนะเขาว่า
ถ้าว่าสิเอาหกนี่ต้องเจ็ดติ
แม่น เห็นเพิ่นแนะนำมาแนวนั้น
เพราะว่าเพิ่นหั้นมีเนาะวิธีของเพิ่น เฮาก็บ่เคยเฮ็ด
เฮาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
ท่อหนึ่งเท่าใดอันนี้ ท่อหนึ่งราคามันท่อ แบบว่าท่อวงหนึ่งนี่
90 เพิ่นว่า
โอ้ ขึ้นอีกแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดท่อละแสนแล้ว
ไปถามบางบ่อนก็ท่อละแสน นี่มีบ่อนเดียวนั่นได้ 90
ขึ้นแล้วเนาะ ท่อหนึ่ง 90,000 เพิ่นมาส่งสิยากแล้วเนาะ มาลงหั้นก็สิ คันว่าสิเอารถไถไปเอาก็ยังยากอยู่
ก็อันนี้เอารถไถแล้วเอาไปเอา เขามาพร้อมหลายคนจูงช่วยกัน
แม่นอยู่ ได้อยู่เทื่อละท่อนสองท่อน เพราะว่าทางมันตมยากแฮงเนาะ กะเนาะ ทางมาลีเพิ่นว่ากะลำบากอยู่พี่น้องเนาะ ทางห้องน้ำเพิ่นนี่ ช่วงนี้ก็ฤดูฝน แล้วก็เครื่องของก็แพง เนาะ โอเคเนาะ มาลี ตอนนี้ก็ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค ซั้นเนาะ ก็สิได้ขอตัวกลับแล้วบัดนี้ โดย สบายดี
สบายดี